ต่อไปนะครับเป็นการแสดง วรรณคดีเอกของไทยเรื่อง ลิลิตพระลอภาคพิสดารขอเสียงปรบมือต้อนรับเลยครับ
ศรีสิทธิชัยไกรกรุงอดุงเดชฟุ้งฟ้า ร่าละรัวกัวมหิมาระอาอนุภาพปราบทุกทิศฤทธิ์รุกรานผลานพระนคร รอนราวกาวตาวตัดหัวตัวกลิ้งกราดดาสดวนฝ่ายข้างยวนแพ้พ่ายฝ่ายข้างลาวปะไล ฝ่ายข้างไทยชัยเยศยังคืนประเทศพิสารสำราญราชสำริดพิพิธราชสมบัติพิพัฒนมงคลสัพพะสกลสีมาประชากรเกษมสุขสนุกทั่วธรณีพระนครศรีอโยธยา มหาดิลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมโยกยิ่งล่าฟ้าฟื้นฝึกบูรณ์ สองนางพระเพื่อนพระแพงพระราชธิดาท้าวชัยพิษณุกรกับนางดาราวดีแห่งเมืองสองออกฉากพร้อมกับนางรื่นนางโรยคนรับใช้สนิท
โลทดสอบ
เอาใหม่นะคะ ข้าทั้งสองเป็นพระราชธิดาผู้ลือโฉมแห่งเมืองสองตัวข้ามีพระนามว่าพระเพื่อน
ส่วนดิฉันมีพระนามว่าพระแพงค่ะ
พระแพงน้องข้า พี่ได้ยินเขาล่ำลือกันว่า ทั้งชาวเมืองพ่อค้าพวกขับซอยอโฉมต่างล่ำลือถึงความงดงามของพระลอว่างดงามยิ่งเหลือ
มีเสด็จพ่อคือท้าวชัย พิษณุกรพิษณุกรและเสด็จแม่ดาราทวดีตัวข้าคือพระแพง
น้องแพง เจ้ารู้หรือไม่ว่า พวกพ่อค้าชาวเมือง พวกขับซอยอโฉม เขาต่างล่ำลือกันทั่วเมืองเลยว่า พระลอช่างงดงามยิ่งเหลือ
มีจริงหรือเสด็จพี่ข้าอยากเห็น คือสีขาวสีใหญ่สีรอถ้ารอจริงมาหาเราบ่ได้ เสียก่อนพี่
พี่ก็อยากเห็นความงดงามของพระลอเช่นกัน แต่จะทำยังไงดีนะพระลอจึงจะมาหาเรา ไม่ไปหลงไหลสาวอื่นเสียก่อนนะน้องรัก
เดี๋ยวน้องจะเรียกนางลื่นนางโลยถ้าพี่เลี้ยงของเรามาปรึกษาให้นะเพคะเสด็จพี่ อ่า เผื่ออะไรจะดีๆแนะนำนางลื่นนางโลยอยู่ไหนออกมาเยี่ยเดี๋ยวนี้เลยเร็วๆ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพคะมาแล้วค่ะ อ่าพระธิดาทั้งสองพระองค์เรียกหม่อมฉันแม่มีอะไรหรือเพคะ
หน้าตาของทั้งสองพระองค์ดูซีดเซียวหม่นหมองป่วยไข้หรืออย่างไรเพคะ
ป่วยใจนะสิไม่ว่า เฮ้ยข้าอาย ไม่รู้จะพูดยังไงดี
โถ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 ทวนหัวของบ่าวหม่อมฉันก็นึกว่าเรื่องอะไรเรื่องอย่างนี้ไม่ต้องไปอายผิดจารีตประเพณีดอกเพคะใครๆเขาก็ทำกัน
การที่จะให้ผู้ชายมาหาเรานั้นไม่ใช่เรื่องยากฟังทางนี้เพคะ
ครับเพื่อน
เยี่ยม งั้นเราไปทำตามแผนกันเลยนะ
เข้าไป
เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ย เสียงย่อมยอยศใครทั่วหล้า สองเขือพี่หลับไหล ลืมตื่น ลือพี่ สองพี่คิดเองอ้า อย่าได้ถามเผือ
ฉากหนึ่ง เอาไม่ไปให้
อ้ายฮักไผบ่ได้อีหลี หัวใจอ้ายนี่สิมีแต่เจ้า อ้ายฮักน้อง ฝากเจ้าให้เขาดูแลถ้าเขาบอกแค่ให้คืนมาเด้อ อ้ายยังฮักน้องเสมอ แม้ว่าเธอเป็นของคนอื่น โอ้ ข้านี่คือปู่เจ้าสมิงพราย รักษาอยู่ภูเก้าภูพานคำมาเป็นเวลา เนิ่นนานหลายปีไม่ได้ออกจากถ้ำมาเลย วันนี้มา พิเศษเพราะว่าอาจารย์อภิชาติส่งไลน์ไปหาให้มาด่วน ข้าก็เลยบินมาเหาะมาด่วนเลย โอ้โลกมนุษย์มีแต่คนหน้าตาน่ารักจริงเลยนะเนี่ย อืมเคยเห็นแต่ตาทิพย์หูทิพย์ วันนี้ได้มาเห็นตาจริงๆมันช่างโสภาจริงๆมีแต่คนน่ารักเนาะ โอ้นั่งพักผ่อนก่อน
ลอยข้ากลัวเหลือเกินสัตว์ป่าเยอะแยะมากมายน่ากลัวภูเขาก็สูงชัน มีคนอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ข้ากลัวกลับเถอะ
มาถึงขนาดนี้แล้วตายเป็นตาย พระธิดาของเราจะได้สมหวังเสียที นั่นไงปู่เจ้าอยู่นั่นแล้วไปกันเถอะ
เออนั่นนางรื่นนางรอยใช่ไหม
แต่จะจะจะใช่เจ้าค่ะ
เก่งนะเนี่ยขนาดหลับตาภาวนาอยู่ยังจำได้เลย
เออมาให้ข้าช่วยกี่ครั้งแล้วเนี่ย ยังไม่สำเร็จเพราะรอยังไม่มายังไม่มาหาอีกเหรอ
ยังเจ้าค่ะครั้งแรกเจ้าปู่เสกลูกกลมผูกยันส่งไปไม่ได้ผล
ครั้งที่สองปู่เจ้าทำเสน่ห์กระพือไปก็ไม่ได้ผลเจ้าค่ะ
เออครั้งที่สามข้าเสกสลาหินไป พระลอก็ยังไม่มาอีกเหรอ
ใช่เพคะใช่ครั้งนี้ขอเป็นครั้งสุดท้ายนะคะท่านเจ้าตา
อืม โอ้ จะได้เหรอ
เจ้าปู่อยากได้เงินทองมากมายเพียงใดบอกได้เลยแล้วเจ้าคะ
โอ้ยปู่ไม่ใช้เงินใช้ทอง ปู่ต้องการแต่พวกเจ้าสองคนนี่แหละมารับใช้ เจ้าจะว่ายังไง
อะไรนะเจ้าคะ
โอ้มันเป็นกรรมของพ่อหลอเดี๋ยวปู่จะ จัดการให้นะเดี๋ยวจะเสกไก่ ผีไปให้ไปตามพระลอมานะมันเป็นกรรมเป็น นั่นของพระลอเองนะ
เจ้าค่ะ
ไปค่ะไปพักผ่อนก่อนนะ
เจ้าค่ะ
บายบาย
งั้นข้าสองคนขอตัวก่อนนะเจ้าค่ะ
ค่ะ
คราวนี้พระธิดาของเราจะได้สมหวังแน่นอน
ปู่เห็นสองเจ้าปู่ปาณีนักนาจะช่วยสองกษัตริย์อย่าร้อนจักเชิญพระลอลีลาสู่สองนา สองราชอย่าได้ค่อนอยู่ท่าฟังสาร
พะลอลูกแม่ทำไมหน้าตาเจ้าหมองเศร้าตัวก็ร้อนร้อนเหมือนจะเป็นไข้เลยลูกแม่เป็นอะไรหรือเปล่า
เสด็จแม่ข้าหนาวเหลือเกินพระเจ้าค่ะ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวแม่จะดูแลให้นะลูก
นั่น นั่นพระเพื่อนพระแพงใช่ไหม ยอดรักของข้ามาหาข้าที พระเพื่อนพระแพงเจ้าอยู่ไหนกันออกมาหาข้า
ครับ ข้าเองขอรับจำข้าทั้งสองไม่ได้หรือแก้วขวัญเองขอรับ
เจ้าลืมบทใช่ไหม ข้าก็ลืม
ต่อเลย
พระนางขอรับ พระลอคงถูกเสน่ห์ยาแฝกแน่นอนเลย จึงได้ละเมอพร่ำเพ้ออย่างนี้ขอรับ
แล้วไปถูกเสน่ห์ยาแฝกของใครมาล่ะเจ้าแก้วเจ้าขวัญ
อ๋อคงถูกเสน่ห์ยาแฝกของเมืองสองแน่เป็นแน่แท้เพราะว่าเราเคยสังหารปู่ของพระเพื่อนพระแพง ตั้งในสนามรบมาแล้วครับ
ทีนี้ เราจะเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามรักใช่ไหมพระลอพระเจ้าค่ะ
ใช่แล้วทหารคู่ใจของข้าเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ ลูกขอลาไปหาพระเพื่อนพระแพงถ้าไม่พบหน้านางทั้งสองลูกคงจักตายในเร็ววันนี้พระเจ้าค่ะ
ไม่ไม่ไม่นะลูกเจ้าอย่าพูดอย่างนั้นตายแล้วนี่คงเป็นเวรกรรมของข้าและชาวเมืองสวงแน่ๆเลย ตายแล้วลูกไม่นะไม่
งั้น
แม่ลืม
ลูกขอลาแม่เจ้าเพื่อไปตามหาพระเพื่อนพระแพง ถ้าขาดซึ่งนางทั้งสอง ข้าก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปพระเจ้าค่ะลูกขอลา
ถ้าอย่างนั้นเมื่อแม่ห้ามเจ้าไม่ได้แม่ก็ขอให้เจ้าเดินทางปลอดภัยนะลูกนะเจ้าแก้วเจ้าขวัญดูแลลูกของข้าเป็นอย่างดี
รับทราบพระเจ้าค่ะ
นั่นไก่ไก่แก้วเจ้าแก้วเจ้าขวัญ เจ้าต้องตามไก่ตัวนั้นไม่ข้าจงได้มันช่างสวยงามยิ่งนักเร็ว
เฮ้ย นี่เนื้อหัวของเรา บ้าผู้หญิงไม่พอยังบ้าไก่อีกแล้วมึงอะบ้าอะไร
เออบ้าบ้าวะ
สุดทานสุดทัดเท้าสุดบุญทรงโศกพักซบสุนร่ำให้เหนือบาทยุคนขุนควรคร่ำไปนาสยายเกศเช็ดบาทไทยที่ราดไว้เป็นเฉลิม
เร็วสิเจ้าแก้วเจ้าขวัญเจ้าจงตามไก่ตัวนั้นไม่ข้าจงได้
พระผู้องค์ทั้งสองตามไปแล้วครับ ตามจนเหนื่อยแล้วพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย นี่มันลานไดโนเสาร์นี่นา
เฮ้ยไม่ใช่
นี่นั้น เรือนเพชรนี่นา
เอ้ยไปบ่อยเหรอ
นี่มันอุทยานนี่นา
จริงหรือเจ้าแก้วเจ้าขวัญ นี่เรามาถึงอุทยานเมืองสองได้อย่างไร เราต้องจักรีบปลอมตัวก่อนไม่งั้นเดี๋ยวชาวบ้านชาวเมืองเขาจะรู้ว่าเราเป็นใครคืนนี้แหละข้าจักได้พบพระเพื่อนพระแพงยอดรักของข้า
นี่พวกเจ้าเป็นใครกันนะลักลอบเข้ามาในเขตอุทยานหลวงได้อย่างไรกัน
น้องสาว น้องสาวคงคงจะเป็นคนรับใช้ของพระเพื่อนพระแพงแน่เลย ช่างสวยยิ่งแท้
ปากดีข้าจะให้ทหารมาเอาพวกเจ้าไปกุดหัวให้หมดทหารทหารช่วยด้วยช่วยด้วย
ช้าก่อนน้องสาว นี่ นายของเรา พระรองไงจำไม่ได้หรือ
ป๊าดคือมันหล่อแท้
สมโพ พระเพื่อนพระแพงพันปวงแปรตายแล้วแม่รอเนาะว่าประคาท่านผู้ชมเนาะเนาะเนาะ
นางทั้งสองช่วยบอกหนทางให้ข้าไปพบพระเพื่อนพระแพงด้วยเถิดใจข้าจักจักใจขาดอยู่แล้วนะนะบอกข้าหน่อยเถิด
พระธิดาทั้งสองของข้าอยู่บนหอคำเพคะข้าทั้งสองเนี่ยเปิดทางให้พระองค์แล้วขอพระองค์เชิญเสด็จทางนี้เลยเพคะ
เชิญทางนู้นเลยเพคะ ส่วนพี่แก้วพี่ขวัญมาทางนี้เจ้าค่ะน้องจะพาไปเล่นน้ำอาบน้ำดูหอยดูปูดูปลาอยากดูไหมเจ้าคะ
เออไปดีไหมเนาะ เออ เออพี่ก็ร้อนอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ อ้าวพี่ก็อยากเหมือนกัน อ้าวขวัญ เธออยากไหม
เฮ้ยอยากอะไร
เอ้ยอยากตับเอ้ย
เฮ้ย
อยากบัวอยากกินบัว
ได้เพคะเสด็จพี่เดี๋ยวน้องจะป้อนฝักบัวแล้วพวกเราจะได้ไปสนุกน้ำและสนุกบกกันมาค่ะมาทางนี้เดี๋ยวน้องจะพาไปค่ะมาค่ะ
ไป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 
เพื่อน แพง เจ้าอยู่ไหนพี่มาถึงแล้วอยู่ไหนกันนะที่รักของพี่
น้องทั้งสองอยู่นี่แล้วเพคะ
งาม เจ้าช่างงดงามเหลือเกินงามจนไม่มีอะไรจะเปรียบเจ้าได้ น้องทั้งสองลุกขึ้นเถิดไม่ต้องคุกเข่า
พระแพงน้องข้าเข้ามาตกลงกันดีกว่า ว่าไผ สิได้ก่อน โอ๊ยโมเมนผู้ใดสิเอาก่อน
ละลอยยังเสียเกินข้าบานึกว่าน้องเสี่ยวข้างเทิงคือพี่เพียงเสี่ยวข้างล่างค่ะ
ใจเย็นน้องหญิงทั้งสองของข้า ข้าจะจัดหนักให้กับเจ้าทั้งสองสมแก่การรอคอยไม่ต้องห่วงนะได้ทุกคน
ว้าช่างดีแท้ ทูลหัวของน้อง กอดน้องหน่อยเพคะกอดน้องกอดน้องให้แน่นๆ
หยุดอยู่เดี๋ยวนี้นะ ชั่วช้าไม่มียางอายเอาผู้ชายมาเสพสมถึงเหย้าถึงเรือนรู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั่น
ว้ายตายแล้วพระลอเพคะเสด็จพี่ตื่นบรรทมเร็วเพคะ เจ้าย่ามาแล้วรีบหนีกันเถอะเพคะ
ข้าไม่หนีข้ารักพวกเจ้าทั้งสองเจ้าย่าโปรดเห็นใจในความรักของข้าด้วยเถิดเจ้าย่า
หุบ หุบปาก
เจ้าย่าเจ้าย่า
หุบปากหุบปากหุบปากไอ้ศัตรู วันนี้คือวันตายของเจ้าเมืองสองเคยฆ่าพระสวามีอันเป็นที่รักของข้าวันนี้แหละข้าจะได้สะสางแค้นสักทีทหาร <laughs> ยิงมัน
หาก่อน ข้าจะปกป้องพระองค์เอง
มานี้พวกมึงมานี้ ป้าติโท ซุ่มจอบไหลอยู่ลูกไหลกินลูกสาวเพิ่นตัวนี้ มือนี้เป็นมือตายของพวกสูแล้ว
ปาดทหารเมืองสอง มารอมาขาวมาดำแท้ น้องอยากกินน้องอยากกิน
<laughs> ข้าเสียใจกับนักเรียนมสองมสามด้วยนะครับ ท่านรู้หรือยัง ว่าอาจารย์ชนท่านเป็นลูกสาวคุณแม่ เข้าบทนะครับ <laughs> หัวหันกับสมแข็งแรงแท้ล่ะ บทไอ้แท้เป็นทหารสายเหลืองลูกสาวคุณแม่เอียงตัวนี้ ตายซะสูงมาดิตายซะเถอะ
เจ้าแก้วเจ้าขวัญระวัง
ทหาร ตายแต่แม่เอาเตี๋ยพระท่านได้ตายตีลืมบท
ตายไป
ทหารเอียงมาลบดีแท้ เออตายแล้วบาดเนี่ย
มาบัดเดียว บักแหลบักขาว ขาพะลอเดี๋ยวนี้ฟ้าวยิงมันยิงพะลอให้ตายเดี๋ยวนี้
ข้าจะปกป้องเจ้าเองที่รักของข้า
มันยางวนยังน้อเนี่ยเนาะ มาน่านยิ่งเถอะเนาะ บทกะลืม ตายซะเถอะพระลอเอ๋ย เอ๋ย เอ๋ย
จบเสร็จพระลอภาคพิสดารจงอย่าเอาเยี่ยงการสามไทย ดิเรกรักแรงหารทุกเท่ารักมี ดูละครกล่อมให้ เหตุรู้เตือนตน
ขอเสียงปรบมือให้กับลิลิตพระลอภาคพิสดารหน่อยครับคุณครูของเราวันนี้เต็มที่มากนะครับ เชิญครับ <laughs>